สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สิบสาม ทักษะนะคะ สำหรับวันนี้เรามาเรียนในเรื่องทักษะการจำแนกประเภทนะคะ เนื้อหายังไงไปเรียนรู้กันเลยดีกว่า ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือความชำนาญนะคะ ความสามารถในการคิดค้นหรือสืบค้นเพื่อการค้นหาคำตอบและการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันหรือในกระบวนการต่างๆ เพื่อให้ได้ความถูกต้องและเหมาะสมนั่นเอง เพราะฉะนั้นทักษะทางกระบวน ทักษะทางกระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะ เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองขั้นนั่นเอง สองขั้นนี้คือขั้นที่หนึ่งเป็นขั้น ทักษะขั้นพื้นฐานมีอยู่ด้วยกันแปดทักษะนะคะ อันที่หนึ่งทักษะการสังเกตนะคะ เราเรียนไปแล้วในชั่วโมงที่ผ่านมา สอง ทักษะการจำแนกประเภท สาม ทักษะการวัด สี่ ทักษะการใช้จำนวน ห้า ทักษะการลงความเห็นข้อมูล หก ทักษะการกระทำและก็สื่อความหมายข้อมูล เจ็ด ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา และ แปด เป็นทักษะการพยากรณ์นะคะ อันนี้เป็นทักษะขั้นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์มีอยู่ด้วยกัน แปด ทักษะ ส่วนทักษะที่มันมีการผสมผสานหรือว่าเป็นทักษะขั้นสูงมีอยู่ด้วยกัน หก ทักษะนั่นเองนะคะ ทักษะอะไรบ้างมาดูกัน หนึ่ง ทักษะการตั้งสมมติฐานนะคะ สอง ทักษะการทดลอง สาม ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ สี่ ทักษะการกำหนดและการควบคุมตัวแปร ห้า ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป หก สุดท้ายเป็นทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ แต่สำหรับวันนี้นั้นเรามาเรียนทักษะขั้นพื้นฐานกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้เรามาเรียนเรื่องการจำแนกประเภทนั่นเอง ทักษะการจำแนกประเภทเป็นยังไง มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันของเราหรือไม่ เราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่านะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในทักษะการจำแนกประเภทนั้นนะคะ ที่จะให้เรียนในชั่วโมงนี้ก็คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถที่จะอธิบายกิจกรรมที่ใช้ทักษะการจำแนกประเภทได้นะคะ สอง นำทักษะการจำแนกประเภทไปประยุกต์ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ทักษะการจำแนกประเภทมีความสำคัญอย่างไรกันนะ อ้าวมาดูตัวอย่างเลยนะคะ
ค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องการจำแนกประเภทนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างก็คือเรามีเงินอยู่จำนวนหนึ่งนะคะแต่ว่ามันรวมกันเยอะมากเลยมีทั้งเหรียญทั้งใบนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูลองให้นักเรียนจำแนกเงินที่มีอยู่ในกองตรงนี้นะคะออกเป็นกลุ่มนักเรียนคิดว่านักเรียนสามารถจำแนกได้ยังไงบ้างนะ เอ๊ะเรามาดูกันสิ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีเงินอยู่กองโตกองหนึ่งนักเรียนมีทั้งใบทั้งเหรียญเราจะจำแนกอย่างไรนะคะไปลองดูกิจกรรมนี้กันเลย
มาเริ่มเกณฑ์ที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ ถ้าจากเงินกองนี้นะคะเราจะจำแนกโดยการใช้ ลักษณะที่เหมือนกันเอาไว้ด้วยกันนะคะลักษณะที่ ต่างกันก็แยกเอาไว้คนละกลุ่มเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูซิเราจะจำแนกโดยวิธีไหนก่อนนะ ถ้าเราจะจำแนกมันมีความต่างอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในนี้มันเป็นไงลูกมันเป็นใบใช่ไหมคะอันนี้เป็นเหรียญถ้าเราจำแนกโดยการใช้ การแยกโดยใช้ความเป็นใบและเหรียญเป็นเกณฑ์นักเรียนจะแยกได้เป็นกี่กลุ่มลูกพอจะทราบไหมคะ เราแยกออกได้เป็นกี่กลุ่มนะเอาเหรียญที่เป็นเหรียญที่มันเป็นโลหะนะคะเอามาไว้กลุ่มเดียวกันเอาเหรียญไปไว้กลุ่มเดียวกันนะคะ น้องก็หอมช่วยเลย เอาเหรียญไว้ในกลุ่มเดียวกันนะคะเราแยกออกได้เป็นกี่กองลูก เอาเหรียญมาไว้กลุ่มเดียวกันเอาเป็นใบไว้กลุ่มเดียวกันได้เป็นกี่กลุ่มคะ สองกลุ่มนั่นเองนะคะกลุ่มนี้คือเป็นธนบัตรเป็นใบ กลุ่มด้าน ขวามือนะคะจะเป็นกลุ่มที่เป็นเหรียญทั้งกองนะคะ
โอเค จากเมื่อกี้กิจกรรมการจำแนกประเภทนะคะ ในเรื่องของเงิน พวกเราได้ทดลองทำกันแล้วแหละนะคะ สรุปว่าเงินกองโตที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้นะคะ คุณครูนะคะ ยกตัวอย่างด้วยการนำมาจำแนก จำแนกประเภทนะคะ ในที่นี้เมื่อกี้นักเรียนพอจะบอกได้ไหมว่าเราจำแนกประเภทโดยใช้อะไรเป็นเกณฑ์คะ แน่นอนเมื่อกี้แยกกันออกมา คือเอาลักษณะที่เหมือนกันเอาไว้อยู่ด้วยกัน ลักษณะที่ต่างกันแยกออกจากกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้ในการจำแนกนะคะ จำแนกโดยการใช้ใบและเหรียญเป็นเกณฑ์นั่นเอง สรุปว่าเงินหนึ่งกองเงินทั้งหมดนี้เราจำแนกได้เป็นสองประเภท กลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นธนบัตร กลุ่มที่สองก็คือเป็นเหรียญนะคะ เก่งมากเลย ใครทำได้บ้างนะคะ เอาไปดูกันต่อนะคะ อันนี้เป็นการจำแนกธนบัตรนะคะ ธนบัตรในกองเมื่อกี้เรานำมาจำแนกต่อ จำแนกได้เป็นกี่กลุ่มอะไรบ้าง นักเรียนลองดูกันเลย
อ้าวมาดูขั้นต่อไปในการจำแนกนะคะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่กองหนึ่งนะคะ มีทั้งใบยี่ใบธนบัตรใบละยี่สิบ ใบละร้อย ใบละห้าร้อย แล้วก็ใบละหนึ่งพันนะคะ ซึ่งนักเรียนสังเกตเห็นว่าในกองนี้สีมันเหมือนกันหรือต่างกันคะ เหมือนกันหรือต่างกันน้องข้าวหอม
ต่างกัน
ต่างกันนะคะ มีสีต่างกัน เพราะฉะนั้นก็บอกว่าการจำแนกนะคะ ก็คือถ้าอันไหนที่เหมือนกันเราจัดไว้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ อันไหนที่ต่างกันก็ไว้แยกคนละกลุ่มกันใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้น้องข้าวหอมมาช่วยพี่ๆนะคะ ช่วยจำแนก เงินในกองนี้นะคะ ออกเป็นกลุ่มลองดูสิคะ ว่าจะจำแนกเงินกองนี้ออกได้เป็นกี่กลุ่มโดยใช้สีเป็นเกณฑ์นะคะ ถ้าสีเดียวกันเอาไว้กองเดียวกันใช่ไหมลูก
ค่ะ
ถ้าสีต่างกันเราก็แยกเอาไว้อีกกองหนึ่งนะคะ โอเค เอาน้องข้าวหอมเริ่มเลยค่ะ มีสีอะไรบ้างคะ
สีเขียว
สีเขียวนะคะ ก็คือธนบัตรใบละยี่สิบบาทนั่นเอง สีเขียวเหมือนกัน เอาไว้กองเดียวกันนะคะ มีสีอะไรบ้างน้องข้าวหอม
สีแดง
สีแดง
แล้วก็สี ม่วง
สีม่วง
แล้วก็สีเทา
แล้วก็สีเทานะคะตอนนี้น้องข้าวหอมกำลังเอาใบสีอะไรมารวมด้วยกันลูก
ยี่สิบค่ะ
ใบยี่ใบธนบัตรใบละยี่สิบสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียว ต่อไปเอาสีอะไรคะ
สีเทา
สีเทาคือธนบัตรใบละ หนึ่งพันนะคะ
หนึ่งพัน
โอเค เอามาอยู่ด้วยกัน เวลาเราจะนับนะคะ เราก็จะได้นับง่ายขึ้น อันนี้คือทักษะการจำแนกนะ โอเค สีเทาแล้ว ต่อไปมีสีอะไรลูก สีเทาไว้ด้วยกันนะคะ
สีแดงค่ะ
สีแดง สีแดงมีกี่ใบ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ ก็แยกไว้อีกกองหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปสีอะไรลูก
สีม่วง
สีม่วง สีม่วงก็ แยกไว้อีกกองหนึ่งไว้ด้วยกันนะคะ
และขาว
สรุปว่าน้องข้าวหอม แยกธนบัตรทั้งหมดเมื่อกี้ที่มีอยู่ในกองออกได้เป็นกี่กลุ่ม
สี่กลุ่มค่ะ
สี่กลุ่มใช่ไหมคะ มีกลุ่มสีเทา กลุ่มสีอะไรอีกบ้างคะ
สีเทา
สีเทาคือธนบัตรแบงค์พันนะคะ
สีเขียว
สีเขียว
สีแดงสีม่วง
สีแดงและ สีม่วง เก่งมากค่ะ
นักเรียนมาดูนะคะ เรามาสรุปกันจากเมื่อกี้ที่น้องข้าวหอมได้จำแนกเงินธนบัตรหนึ่งกองนะคะ เราสามารถจำแนกได้โดยใช้สีของธนบัตรเป็นเกณฑ์ก็ได้ หรือว่าใช้ค่าของเงินเป็นเกณฑ์ก็ได้นะคะ อันนี้ใช้สีของธนบัตรและค่าของเงินเป็นเกณฑ์ในการจำแนก เงินกองนี้นะคะที่มีอยู่เราสามารถจำแนกออกได้เป็นกี่กองคะ สรุปได้เป็นสี่กองนั่นเองนะคะ ได้ออกเป็นใบสีเทา แบงค์ธนบัตรสีเทาจะ เป็นแบงค์ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน บาท สีม่วงเอามาไว้กองเดียวกันนะคะ ก็คือแบงค์หนึ่งใบ ธนบัตรหนึ่งใบมีค่า ห้าร้อย บาท สีแดงนะคะ ก็คือธนบัตรใบ ละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สีแดง แล้วก็ธนบัตรสีเขียวมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรียกว่าทักษะการจำแนกประเภทนะคะ พอจะเข้าใจกันหรือเปล่า พอจะได้ไหมคะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการจำแนกเหรียญธนบัตรแล้วต่อไปก็เป็นเหรียญต่อนะคะ เราจะจำแนกได้อย่างไรบ้างนะ อ่า การจำแนกเหรียญนะคะ จำแนกได้เป็นกี่กลุ่มอะไรบ้างไปดูกัน
เอามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ การจำแนกเหรียญนะคะ เหรียญมีเหรียญอะไรบ้าง เราไปดูกันนะคะฟืบ มีเหรียญอะไรบ้างนะน้องข้าวหอมลูก
เหรียญห้าค่ะ
มีเหรียญห้า เหรียญสิบ เหรียญบาท เหรียญอะไรอีกคะ
เหรียญ
เหรียญ
ยี่สิบห้าสตางค์
ยี่สิบห้าสตางค์ แล้วก็เหรียญ
เหรียญห้าสิบสตางค์
ห้าสิบสตางค์นะคะ เดี๋ยวจากเหรียญทั้งหมดในกองนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องข้าวหอมจะจำแนกเหรียญทั้งหมดนี้ออกได้เป็น กี่กองนะคะ แล้วใช้อะไรในการจำแนกค่อยมาดูกันว่าน้องใช้ในการจำแนกนะคะ เอาน้องข้าวหอมลองจำแนกดูสิลูก น้องจะจำแนก เหรียญทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะออกได้เป็นกี่กอง ตอนนี้กำลังเอาอะไรรวมกันนะคะน่ะ
ห้าบาทค่ะ
เอาเหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทไว้หนึ่งกองเหรอคะ โอเค ได้แล้วนะคะ เหรียญห้าบาทมีค่าเท่ากันนะคะ ห้าบาททุกเหรียญเลยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ เอาไว้หนึ่งกอง ต่อไปเหรียญอะไรต่อคะลูก
เหรียญสิบบาทค่ะ
เหรียญสิบบาท เอาไว้อีกหนึ่งกอง แล้วก็มีเหรียญอะไรอีกคะ
เหรียญหนึ่งบาท
เหรียญหนึ่งบาท เอาไว้อีกหนึ่งกองนะคะ แสดงว่าค่าของเหรียญแต่ละเหรียญไม่เท่ากันนะคะ เหรียญไหนที่มีค่าเท่ากันก็เอาไปไว้ด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค เยี่ยมมาก ดูต่อสิเหรียญบาทหมดหรือยัง
เหลือค่ะ
หมดแล้ว ต่อไปน้องข้าวหอมจะรวมเหรียญอะไรอีกลูก
สองบาทค่ะ
เหรียญสองบาท เอ้า เหรียญสองบาทมีสีอะไร สีทองใช่ไหมคะ
ทอง
สีทอง อ่า เอาเหรียญสองบาทไปไว้ด้วยกันนะคะ ต่อไปมีเหรียญอะไรอีกคะที่เหลือ
เหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์
เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะ ดูที่อะไรระหว่าง ยี่สิบห้า สตางค์กับ ห้าสิบ สตางค์
ดูด้านหลังของมันค่ะ
อะไรมันต่างกัน ดูด้านหลังหรือว่าดูที่ขนาดได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ ถ้า ยี่สิบห้า สตางค์นี่เหรียญมันมีขนาดเป็นยังไงลูก
ขนาดใหญ่บางทีก็
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
บาง ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ขนาด
อืมขนาดเล็ก
เล็กกว่าใช่ไหมคะ อ้าว ถ้างั้นรวมกันได้เลยลูก ได้ไหม โอเค ยี่สิบห้า สตางค์เอาไว้ด้วยกัน อ่า แล้วก็เหลืออะไรสุดท้าย
ห้าสิบสตางค์
ห้าสิบ สตางค์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องข้าวหอมแยกถูกไหมนะ รอเฉลยนะคะ เหรียญอะไรลูกกันนั้น
เหรียญ
เหรียญอะไรคะ
ห้าสิบสตางค์ค่ะ
ห้าสิบ สตางค์ อ๋อ โอเค สรุปว่าน้องข้าวหอมแยกเหรียญทั้งหมดออกได้เป็นกี่กองคะ เอาวางกองเดียว ที่เหมือนกันเอาไว้กองเดียวกันเลยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกอง
สรุปว่าน้องข้าวหอมแยกเหรียญทั้งหมดได้ออกเป็นหกกองนะคะ มีเหรียญอะไรบ้าง ไหนยี่สิบห้าสตางค์ของน้องอยู่ไหนคะ
เหรียญ
ยี่สิบห้า สตางค์ อีกกองหนึ่ง
ห้าสิบสตางค์ค่ะ
ห้าสิบสตางค์แล้วไหนเหรียญหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
หนึ่งบาท แล้วก็ไปเหรียญ
สองบาท
สองบาท แล้วก็ไปเหรียญ
ห้าบาท
ห้า บาท และสุดท้ายเหรียญ
สิบบาท
สรุปว่าน้องแยกเหรียญทั้งหมดออกได้เป็นกี่กองคะ
หกกองค่ะ
หกกอง โดยการใช้ค่าของ เหรียญแต่ละเหรียญนะคะ ค่าของเงินแต่ละเหรียญเป็นเกณฑ์ในการจำแนก เก่งมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลย
อ่านะคะ เก่งมากเลย น้องข้าวหอมเมื่อกี้นะคะ มาจำแนกเหรียญให้พี่ๆดูนะคะ เป็นการจำแนกเหรียญกองโต้เหรียญคละกันเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าสิบตังค์ เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท แล้วก็เหรียญสิบบาท เพราะฉะนั้นเหรียญที่กองอยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าเรารวมด้วยกันมันนับยากไหม นับยาก เพราะฉะนั้นเอาเหรียญที่มีค่าเท่ากันไปไว้กองเดียวกัน เหรียญห้าสิบสตางค์ก็ไว้เหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็ไว้ด้วยกัน เหรียญหนึ่งบาทก็ไว้ด้วยกันนะคะ จากตรงนี้ การใช้เกณฑ์ในการจำแนกเมื่อกี้จำได้ไหมคะน้องใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกนะ ใช้ค่าของเหรียญเป็นเกณฑ์ในการจำแนกใช่ไหมคะจำแนกได้เป็นกี่กลุ่มนะคะได้เป็นกี่กลุ่มกี่กองนะเมื่อกี้ ได้อะไรบ้างหนึ่งจำแนกเงินในกองนี้นะคะเงินเหรียญในกองนี้สามารถจำแนกได้เป็นหนึ่งก็คือเหรียญสิบเหรียญสิบเอาไว้หนึ่งกองเหรียญห้าเอาไว้อีกกองหนึ่งนะคะเพราะมีค่าเท่ากับห้าบาทแล้วก็เหรียญสองบาทเอาไว้อยู่กองหนึ่งเพราะเหรียญนี้มีค่าเท่ากับสองบาท แล้วก็อีกกองหนึ่งก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเอาไว้ด้วยกันนะคะอีกกองหนึ่งเป็นเหรียญห้าสิบตังค์และสุดท้ายก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั่นเองนะคะเยี่ยมมากจากตรงนี้นักเรียนพอจะจำแนกประเภทเป็นหรือยัง นักเรียนคิดว่าในชีวิตประจำวันเราจำเป็นหรือไม่นะ จำเป็นไหมคะ จำเป็นมากๆเลยนะคะเอาไปดูกันต่ออีกนิด นึงตัวอย่างนะคะในการแยกอุปกรณ์เครื่องเขียนออกได้เป็นกี่กลุ่มอะไรบ้างเมื่อกี้เราจำแนกเหรียญละอันไหนที่เหมือนกันมีค่าเท่ากันเราไว้ด้วยกันค่าต่างกันก็แยกไว้คนละกลุ่มกันใช่ไหมคะอันนี้คุณครูให้นักเรียนลองแยกอุปกรณ์เครื่องเขียนซิ อันนี้ให้ทำในชีวิตประจำวันของเราเลยนักเรียนสามารถทำได้ไม่ยากอุปกรณ์เครื่องเขียนถ้ามันมีอยู่ อุปกรณ์เนี้ยกองหนึ่งนักเรียนจะจำแนกออกเป็นกลุ่มเนี้ยจะจำแนกได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวให้น้องข้าวหอม ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ
มาดูต่อไปนะคะ ถ้าเรามีอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะคะ อยู่ในกองนี้หนึ่งกอง นักเรียนพอจะจำแนกนะคะ อุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดนะคะ ออกเป็นกลุ่มจะจำแนกได้เป็นกี่กลุ่มนะ ลองดูซิ น้องข้าวหอมจะจำแนกได้เป็นกี่กลุ่มลูก แล้วเดี๋ยวบอกด้วยนะคะว่าจำแนกโดยการใช้อะไรเป็นเกณฑ์นะ อ้าว ลองดูสิลูก เริ่มเลยค่ะ มีอะไรบ้าง
มีปากกาแดงค่ะ
มีปากกาแดง สิ่งไหนที่เหมือนกันเราจัดไว้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ มีอะไรอีกคะ
ปากกาน้ำเงิน
ปากกาน้ำเงิน จัดไว้ในกลุ่มเดียวกันเหรอคะ
ค่ะ
โอเค มีอะไรอีกลูก
มีสมุด
อ๋อ ที่ไว้โน้ต
กระดาษโน้ต
ไว้เขียน ไว้คั่นหนังสือใช่ไหมคะ
ค่ะกระดาษโน้ต
กระดาษโน้ต เอาไว้กองหนึ่งมีอะไรอีกคะปากกาดำ
ปากกาดำ
อีกกองหนึ่ง แล้วก็อะไรคะ
แล้วก็ที่หนีบ
ที่หนีบ
ที่หนีบกระดาษ
กระดาษนะคะ โอเค ได้กี่กอง
ห้ากองค่ะ
ห้ากอง น้องหอมทำไมถึงจำแนกออกเป็นห้ากองนี้ล่ะคะ น้องจำแนกตามอะไรลูกบอกได้ไหม ตาม
สาม
ประเภทการใช้งานใช่ไหมคะ
สี่
กองของปากกาแดง อันนั้นคือ รูปแบบไม่เหมือนกันก็จริงแต่ว่า ปากกามีสีอะไรเหมือนกันลูก ปากกาสีแดงเหมือนกันใช่ไหม ปากกาน้ำเงินที่เหมือนกันก็หนึ่งกองนะคะ กระดาษกระดาษโน้ตก็หนึ่งกอง แล้วก็ที่เหลืออีกคลิปกระดาษก็อีกหนึ่งกอง มีเอาไว้สำหรับการ หนีบกระดาษนั่นเอง โอเค เก่งมาก น้องจำแนก อุปกรณ์เครื่องเขียนได้ไปกี่กลุ่มนะ
ห้ากลุ่ม
ห้ากลุ่มนะคะ มีทั้งที่หนีบกระดาษด้วย ของทั้งหมดเมื่อกี้แยกเป็นห้ากลุ่มโดยแยกตามประเภทของการใช้งานเป็นเกณฑ์นะคะ โอเค เก่งมากค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้นะคะ จากการแยกอุปกรณ์เครื่องเขียนของน้องข้าวหอมนะคะ เห็นไหมเป็นของใกล้ตัวเรา เราจำเป็นต้องแยกไหมคะ ในการจัดกล่องดินสอเพื่อให้เราสามารถหยิบจับได้ง่าย เราก็แยกสิ่งเดียว สิ่งที่เหมือนกัน ปากกาแดง มีการใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน ก็คือเป็นปากกาแดงเหมือนกัน เราไว้ในกลุ่มเดียวกัน ปากกาน้ำเงินไว้กองเดียวกันนะคะ เวลาใส่กล่องดินสอเราก็แยกเป็นล็อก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  เวลาหยิบจับใช้ต่างๆ ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนั่นเอง เป็นการจัดหมวดหมู่ของสิ่งของนะคะ ค่ะ จากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างได้เยอะทีเดียวนะคะ ให้สำหรับพวกเรา นำไป ทำเป็นแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ แล้วก็พอที่จะ พอที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เดี๋ยวครูไปสรุปรวบยอดให้อีกทีหนึ่งว่า การ จำแนกประเภทนั้นสรุปว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ การจำแนกประเภทก็คือหมายถึงการแบ่งพวกการจัดกลุ่มสิ่งที่น่าสนใจนะคะ สิ่งเหมือนกันเอาไว้กลุ่มเดียวกัน สิ่งที่ต่างกันก็แยกเอาไว้คนละกลุ่มนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะการจัดกลุ่มจัดหมวดหมู่ของสิ่งของให้มันเป็นระเบียบได้มากขึ้นนะคะ โดยใช้ความเหมือนหรือความต่างมาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกนะคะ ไม่ยากเลย เห็นไหมนะคะ ทำให้เราแยกสิ่งของออกจากกันได้ง่ายขึ้น เป็นกลุ่มเป็นหมวดหมู่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้ความเป็นระบบระเบียบก็ ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ถ้างั้นเราไปทำแบบทดสอบกันเลยดีกว่านะคะ ใบกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีภาพมาให้ทั้งหมด มีอยู่ด้วยกัน แปด ภาพนะ มีภาพนก ภาพไก่ ภาพปลา ภาพกบ สุนัข ปู แมว แล้วก็งู นักเรียนสังเกตภาพสิ่ง สิ่งมีชีวิตนะคะ หรือว่าภาพสัตว์ต่อไปนี้ แล้วจำแนกโดยการใช้เกณฑ์ของนักเรียนดูซิ นักเรียนคิดว่านักเรียนจำแนกสัตว์ทั้ง แปด ชนิดนี้ออกเป็นกี่กลุ่ม อะไรบ้าง จำแนกโดยการใช้อะไรเป็นเกณฑ์นะคะนักเรียนลองดูซิมันต่างกันยังไง เกณฑ์ที่นักเรียนตั้งเอง เพราะฉะนั้น ไม่มีผิด ให้นักเรียนใช้ทักษะของนักเรียนลองดูในการจำแนกนะคะ จะใช้สัตว์มีปีกไม่มีปีกก็ได้ สัตว์ที่อยู่ในน้ำอาศัยอยู่ในน้ำกับอาศัยอยู่บนบกก็ได้นะคะ จะใช้สัตว์มีขา ไม่มีขา ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับนักเรียนได้เลย ใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกก็ได้ เพราะคุณครูระบุว่าโดยใช้เกณฑ์ของนักเรียนเอง คุณครูไม่ได้กำหนดให้นะคะ แล้วให้นักเรียนทำเป็น mind map มานะ ทำเป็นผังก็ได้ เมื่อกี้เหมือนที่คุณครูทำให้ดูตัวอย่างด้านหน้า เป็นผังก็ได้นะคะ พร้อมทั้งระบายสีให้เรียบร้อยนะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สอง ใบกิจกรรมอันนี้นำไปสู่การใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ดีทีเดียว มีภาพมาให้แปดภาพนะคะ มีเสื้อ มีชุดเดรส มีกระโปรง มีกางเกงนะคะ ชุดของเด็ก เพราะฉะนั้นมีมาด้วยกันแปดภาพ ครูใส่หมายเลขมาให้เรียบร้อยละนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยนักเรียนเขียนชื่อลงไป เพราะฉะนั้นจากภาพตรงนี้นะคะ ภาพเสื้อผ้า ต่อไปนี้แล้วนักเรียนจำแนกประเภทโดยใช้เกณฑ์ของนักเรียนเองเช่นเดียวกัน นักเรียนพอจะแยกได้ไหมคะ คิดว่าทำได้ไหม ก็คือเสื้อก็ไว้ กลุ่มเสื้อชุดไว้กลุ่มชุดอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่ อันนี้ขึ้นอยู่กับการจำแนกของนักเรียนใช้เกณฑ์อะไรช่วยระบุมาให้คุณครูดูด้วยเหมือนกับตัวอย่างข้างหน้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวจากตรงนี้พอนักเรียนจำแนกเป็นแล้วเสร็จแล้วนะคะทำใส่สมุดวิทยาศาสตร์แล้วส่งมาให้คุณครูดูในกลุ่มไลน์ด้วยนะ พร้อมระบายสีให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ และ หลักนิดนึงให้นักเรียนลองไปจำแนกเสื้อผ้าจำแนกอุปกรณ์เครื่องเขียนของนักเรียนเองที่บ้านนะคะ ลองดูว่านำไปใช้กับชีวิตจริงเราทำให้เราจัดเก็บของเป็นระบบระเบียบมากขึ้นง่ายขึ้นสะดวกในการหยิบใช้ มากขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้คุณครูฟังด้วย ใครสามารถไปแยกแยะไปจำแนกออกเป็นกลุ่มๆๆๆแบบนี้ได้ ลองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณมีกิจกรรมให้ทำท้ายคาบแค่สองกิจกรรมนะคะ แล้วก็ลองไปทำคลิปวิดีโอของตัวเองส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ เพิ่มอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสำหรับวันนี้เราพอเราจบกันแค่นี้นะคะ และอย่าลืมนะคะ อยู่บ้านดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะคะ ให้ปลอดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นสวมแมสก่อนออกจากบ้าน ใส่ทาเจลล้างมือทุกครั้งหลังจากมีการสัมผัส สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ